สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาดูผลไม้ตามฤดูกาลที่เกาหลีค่ะ แต่ถามว่ามีคนมาเก็บเอาไหม ไม่มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่สวนสาธารณะนะคะ เอาไว้ให้นก และก็สัตว์ต่างๆนะคะ เป็นพวกกระรอก เอาไว้ให้เขาได้กินนะคะ ลูกโตมากๆค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ดกมากๆค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกพลับที่เกาหลีเรียกว่าคำนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าทันกำ แบบนี้ที่เกาหลีเรียกว่าทันกำ สามารถกินได้แบบลูกกรอบๆแล้วก็ลูกสุกนะคะ แต่ถ้าเป็นอีก ลูกทรงแบบเรียวๆ กินได้เฉพาะผลที่เขาสุกนะคะ เพราะว่าลูกดิบกินไม่ได้ค่ะ แล้วก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศรอบนอกค่ะทุกคนคะ เสียงน้ำตกค่ะ ร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ถามว่าใช่น้ำตกธรรมชาติไหม ไม่ใช่นะคะ ที่นี่ก็จะมีการปั่นน้ำขึ้นมาจากใต้ดินนะคะทำเป็น ร่องน้ำแบบนี้ ให้สำหรับคน ได้ชมด้วยเป็นการเพิ่มบรรยากาศ และก็ทำให้ต้นไม้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ มุมเนี้ยยิ่ง ปล่อยมาแบบนี้นะคะ ทุกคนคะแบบร่มรื่นมากๆค่ะ เหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายช่วงฤดู หนาวนะคะ แม้ว่าต้นไม้จะใบไม้ร่วงเยอะแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ยังคงความสวยงามให้เราได้ชมนะคะ อยู่ไหนเราก็สามารถรับ ความสดชื่นจากธรรมชาติได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบร่มรื่นมากๆค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็ ทุกคนคะ เห็นตรงนั้นใช่ไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ให้เรานั่งพักนะคะ ที่เกาหลีถ้าเป็น ที่ให้นั่งพักก็จะทำแบบประมาณนั้นนะคะ เป็นกระโจมให้เราได้นั่งพักนะคะ สวยงามแปลกตาไปอีกแบบค่ะ และนี่ก็เป็นผลไม้ป่านะคะ ดูลักษณะแล้วเหมือนจะทานไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะแต่อยากให้ทุกคนดูว่า สวยงาม สีสันสวย น่ารับประทานมากๆค่ะ สีแดงสดเลยนะคะ ลูกกลม มีขนาดเล็กคล้ายๆกับ ลูกของเมล็ดกาแฟนะคะ ประมาณนั้นค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ดูประมาณมือนะคะ มือกับเมล็ดเขา สีสดสวยงามค่ะ ค่ะวันนี้ก็เอาบรรยากาศ ดีๆบรรยากาศสวยๆช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ในเกาหลีมาให้ดูค่ะ แต่ว่าต้นนี้นะคะ จะเป็นต้นใบหม่อนนะคะ ต้นใหญ่มาก ยังเขียวชอุ่มเหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนสีนะคะ ทุกคนค่ะตลอดทั้งฤดูกาลค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ